สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ก็รอขึ้นเครื่องไป Vietnam ลง Danang นะคะ ก็เครื่องออกประมาณเอ่อสิบโมงห้าสิบนะคะ ตอนนี้เกตก็เขายังไม่เปิดนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เดินเที่ยวบริเวณนี้นะคะ
ที่นี่นะคะมีเครื่อง robot ทำความสะอาดพื้นด้วยนะคะ จะมีพนักงานนะคะ control เครื่องนะคะ ระหว่างทำงานนะคะ
สายการบินนะคะที่เลือกบินนะคะ เป็นสายการบินของ Vietjet Airlines นะคะ
ตอนนี้นะคะหากบินไป Vietnam นะคะ จะใช้แค่พาสปอร์ตกับตั๋วเดินทางแค่นั้นนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นวิวนะคะบนเครื่องนะคะ ก็สวยงามนะคะ อากาศค่อนข้างดีนะคะ และจะมีภาพนะคะตอนที่เครื่องบินกำลังจะลงนะคะ อันนี้ก็คือ landing แล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เรามาถึงสนามบิน Danang เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเดินทางไปที่พักนะคะ ที่พักที่เราเลือกจองไว้นะคะ เป็นอโวราโฮเทลนะคะ จองไว้ สี่ คืนกับ ห้า วันนะคะ เราเลือกนะคะห้องที่ดีที่สุดนะคะ เพื่อที่จะเห็นสะพานมังกรนะคะ ได้ชัดเจนนะคะ ราคาห้องไม่แพงนะคะ สี่ คืน ห้า วันอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะทุกคน เรามาถึงนะคะวันอาทิตย์นะคะ ทุกคนก็สามารถรอดูมังกรพ่นไฟได้เลยนะคะ เพราะว่ามังกรพ่นไฟนะคะ จะพ่นไฟช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์สามทุ่มเท่านั้นนะคะ ทุกคน ถ้าหากใครอยากชมนะคะ ก็แนะนำให้มาได้นะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ นอกจากสะพานมังกรจะพ่นไฟได้แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะ เช่น สีเขียว สีน้ำเงิน แล้วก็สีส้มเป็นต้นนะคะ บรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ ทุกคนอยากให้ทุกคนนะคะมาเห็นด้วยตานะคะ และยังมีเรือนะคะบริการนะคะให้เช่านะคะ ก็สามารถเช่าเป็นคนๆก็ได้นะคะ แล้วก็ขึ้นไปบนเรือนะคะ เพื่อนั่งเรือชมวิวริมแม่น้ำนะคะ และช่วงเวลาที่มังกรพ่นไฟนะคะ เรือก็จะจอดให้ชมมังกรพ่นไฟนะคะ เห็นได้ชัดเจนนะคะทุกคน ส่วนเรานะคะเหนื่อยจากการเดินทางนะคะ มาถึงก็เย็นแล้วนะคะ ทุกคนก็เลยนั่งชมที่ห้องนะคะ เห็นชัดเจนเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดไปที่จุดที่มังกรพ่นไฟเลยก็อาจจะสวยงามกว่านี้นะคะ แล้วก็คนอาจจะเยอะด้วยนะคะ ทุกคนเราไม่เอ่อไม่ชอบคนเยอะด้วยอะค่ะ ก็เลยไม่ได้เดินไปนะคะ ตอนนี้นะคะเรือกำลังทยอยเข้ามานะคะ เพื่อชมมังกรพ่นไฟนะคะ ตรงนี้นะคะจุดนี้นะคะจะมองเห็นมังกรพ่นไฟได้ชัดเจนที่สุดค่ะทุกคน เรียกว่าเป็นจุดรวมพลก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ตอนนี้นะคะมังกรนะคะก็เริ่มพ่นไฟแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเห็นได้ชัดเจนนะคะ พร้อมทั้งเอ่อเปลี่ยนสีนะคะ สวยงามนะคะทุกคน มังกรจะพ่นไฟประมาณสามนาทีนะคะ พรุ่งนี้นะคะหลังจากกินอาหารเช้าเสร็จแล้วก็จะพาทุกคนนะคะไปดูนะคะมังกรพ่นไฟนะคะ ให้เห็นชัดๆเต็มตานะคะว่าหน้าตาโครงสร้างของมังกรพ่นไฟหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะคะ พรุ่งนี้มาชมกันนะคะ
ตอนนี้นะคะฝนตกนะคะที่ Vietnam นะคะทุกคนแต่ก็ยังเดินจากที่พักนะคะ พาทุกคนนะคะมาดูมังกรพ่นไฟนะคะ ตอนนี้ตุ๊กตาอยู่ที่บริเวณส่วนหางนะคะ จะเดินจากส่วนหางไปจนถึงส่วนหัวนะคะ ทุกคน ถ้ามังกรเนี่ยเอ่อมังกรเป็นเอ่อมังกรที่สามารถพ่นไฟได้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะสามทุ่มค่ะทุกคน ของศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ มังกรตัวนี้นะคะก็จะพ่นไฟนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ครั้งนะคะ ทุกคนก็จะพาทุกคนไปดูนะคะ ตั้งแต่ส่วนท้ายยันส่วนหัวของมังกรนะคะ ใครที่เกิดปีมะโรงนะคะ มาดูได้นะคะ ปีมังกรนะคะ ก็มาดูสะพานตัวนี้ได้นะคะ ไปค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังเดินไปที่ส่วนหางของมังกรนะคะ ก็จะมีลานเดินนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ไม่มีคนเลยนะคะ เพราะฝนตกนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะได้ยินเสียงแตรรถ บีบบีบประจำนะคะ สงสัยบ้านเมืองนี้ถ้าไม่มีแตรรถคงอยู่ไม่ได้ค่ะทุกคน ขนาดข้ามถนนยังไม่มองเราเลยค่ะ มีซุ้มสวยๆให้ถ่ายนะคะ ถ่ายรูปนะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ปิดนะคะ ไม่รู้ทำไมนะคะ น่าจะปรับปรุง นี่ค่ะ ก่อนที่จะถึงส่วนหางนะคะ นี่ค่ะ
คนที่นี่นะคะ เวลาขับมอเตอร์ไซค์นะคะ จะใส่หมวกกันน็อกทุกคนนะคะ แต่จะไม่ค่อยถือกฎจราจรนะคะ อยากไปไปนะคะ อยากหยุดหยุดนะคะ บีบแตรตลอดเวลานะคะ จนรำคาญนะคะ
ตอนกลางคืนนะคะ จะมีไฟนะคะ สลับสีกันไปนะคะ สีเขียวสีส้มนะคะ วนๆกันอยู่นะคะ ทุกคน ส่วนหางของมังกรค่ะทุกคน
สะพานมังกรนะคะ คือสะพานข้ามแม่น้ำหานนะคะ สะพานมังกรมีความยาว หกร้อยหกสิบหก เมตร ความกว้าง สามสิบเจ็ดจุดห้า เมตร ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านดงนะคะ ก็ แปดสิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ทุกคน โอ้โหนะคะ แพงนะคะ แล้วก็สวยด้วยนะคะ
จากที่พักนะคะ ก็เดินมาประมาณหนึ่งกิโลนะคะ ทุกคน ตุ๊กตาพักอยู่ที่อาวูราโฮเทลนะคะ ก็อยู่ชั้นหกนะคะ ก็เห็นวิวทะเลเอ้ยเห็นวิวแม่น้ำนะคะ แล้วก็มังกรได้ชัดเจนนะคะ ทุกคน ก็เป็น เอ่อห้องที่แบบว่าสามารถเห็นวิวทิวทัศน์ได้สวยนะคะ แล้วก็เห็นบริเวณแม่น้ำได้ได้ทั่วนะคะ ทุกคนบริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะมีเรือนะคะ ของนักท่องเที่ยวนะคะ จอดนะคะ ทุกทีนะคะ ที่มีมังกรนะคะ ช่วงที่มังกรพ่นไฟนะคะ เขาก็จะมารอเรือก็จะมารออยู่บริเวณนี้นะคะ ทุกคนเรือลำใหญ่หนึ่งลำนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าเป็นเรืออะไรนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่น่าจะลอดอ่าใต้สะพานได้นะคะ เพราะว่าเป็นเรือลำใหญ่นะคะ น่าจะต้องรอน้ำลดนะคะ ถึงจะเอ่อลอดได้นะคะ วันนี้ฝนตกอีกแล้วนะคะ ก็ไม่ใช่อุปสรรคนะคะ ก็ลองเดินดูนะคะ ออกกำลังกายด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงส่วนหัวของมังกรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน หัวใหญ่มากค่ะ แล้วก็ โอ้ดวงตาเป็นรูปหัวใจด้วยนะคะ ก็จะให้ทุกคนดูนะคะ มังกรนะคะ เขาทำดีมากค่ะ นี่คือหัวของมังกรนะคะทุกคนก็ถ้าใครนะคะได้มาเที่ยวที่ Danang นะคะ ก็อย่าลืมมาที่นี่นะคะ เพราะว่าถ้ายังมาไม่ถึงที่นี่ก็ก็คือยังมาไม่ถึง Danang นะคะ ก็จะได้เห็นมังกรตัวนี้นะคะ ตัวใหญ่นะคะ แล้วก็หางยาวไปถึงโน่นเลยค่ะทุกคนสุดลูกหูลูกตานะคะ แล้วก็ใครนะคะที่รอดูนะคะมังกรพ่นไฟนะคะ ก็มารอได้ตรงจุดนี้นะคะ สามารถเห็นได้ชัดเจนนะคะ หรือว่าใครจะสะดวกที่จะ นั่งเรือนะคะ แล้วก็ ชมวิวไปด้วยนะคะ ก็แนะนำให้ ขึ้นเรือได้นะคะ แล้วก็รอดูได้เหมือนกันค่ะ สามารถชมได้หลายทิศทางนะคะ แต่จุดนี้นะคะก็เป็นจุดที่เห็นได้ชัดเจนนะคะสำหรับมังกรพ่นไฟนะคะ ช่วงสามทุ่มศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ มาได้เลยค่ะ สวยจริงๆค่ะทุกคน สวนนะคะมีทั้งสองฝั่งนะคะทุกคน มีให้ถ่ายรูปนะคะ มุมสวยๆนะคะ ริมน้ำนะคะนี่ค่ะ ก็ใครชอบสไตล์ดอกไม้นะคะ บริเวณนี้นะคะ กลางคืนก็จะสวยเช่นกันค่ะทุกคน เพราะว่ามีไฟนะคะ เปิดตลอดทั้งคืนนะคะ ค่ะก็เป็นสะพานที่เชื่อมกับ มังกรพ่นไฟนะคะ ก็จะมีคนมาร้อยพวงกุญแจนะคะ คล้ายๆกับยุโรปนะคะ ทุกคนที่เขาทำสไตล์นี้เหมือนกันนะคะ ใครเคยมาแบบถ้าเคยมาแบบที่นี่นะคะ ก็สามารถคล้องพวงกุญแจไว้นะคะ แล้วปีหน้ามาอีกก็คล้องต่ออีกนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะก็จะเป็นแบบประมาณฟีลแบบทางเดินนะคะ ทางเดินชิลๆนะคะให้ ให้ดูวิวนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปสวยๆนะคะ ส่วนเรือลำนี้เป็นเรือที่ ไม่สามารถที่แบบจะย้ายได้นะคะ เป็นเรือที่เป็น ร้านกาแฟค่ะทุกคน สามารถนั่งกินกาแฟข้างในได้นะคะ ก็จะทำแบบนี้นะคะ ก็มีความแน่นหนานะคะทุกคน นะคะ เพื่อที่แบบว่าจะลงไป นั่งข้างล่างนะคะ แต่เขาล็อกนะคะ ไม่สามารถลงได้นะคะ นี่ค่ะ เป็นเหมือนขั้นบันไดให้เดินลงไปได้นะคะ เหมือนเทียบท่าเรือค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ อี พี สอง ค่ะ